ที่นี่สถานีรถไฟอุทุมพรพิสัย อยู่ที่สถานีรถไฟครับ ชานชาลาที่สองนี่
ทราบนะครับที่ต่อชานชาลาที่ หนึ่งท่านที่เดินทางนะครับโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยนะครับ ขึ้นขบวนรถที่ชาลาท้องถิ่นนะครับ ที่รับขบวนที่สี่สองสอง ในกำหนดเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบหกนาทีนะครับรับส่งผู้โดยสารปลายทางสถานีลำชี ยังขบวนรอบเทียบชานชาลาที่หนึ่งนะครับสิ่งตรวจเช็คการโดยสารเป็นที่เรียบร้อยนำสิ่งของผู้โดยสารของท่าน
มาแล้ว
ต่อเช็คการโดยสารชานชาลาที่หนึ่งครับ
ไฟมาแล้วครับผม ปิ้งไก่ ไฟมาแล้ว เปิดบูธมาแล้ว มาแล้วครับ รอ อ่า ขึ้นรถเลย ปิ้งไก่ปิ้งไก่ ปิ้งไก่หอม ต้องต้องเร็วเด้นี่ <laughs> อันแต่สายใหญ่ สีเกตสีเกตวะ ไปแล้ว นี่สัญญาณท่องเที่ยว
ขณะนี้การสถานีได้สัญญาณส่งกลับขบวนรถอิสระท้องถิ่นนะครับขบวนที่สี่สองสองสองชานชาลาที่หนึ่งครับออกจากสถานี ที่หนึ่งนะครับส่งผู้โดยสารไปยังชานชาลาที่หนึ่งนะครับ
บ๊ายบาย
ขอให้ขบวนรถขบวนที่หนึ่งสามห้านะครับออกจากสถานี พิสัยไปแล้วครับส่งรถโดยสาร สถานีศรีสะเกษสถานีธารอารมณ์เพชรบูรณ์ปลายทางสถานีอุบลราชธานี เป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ ที่นี่สถานีอุทุมพรพิสัยขอขอบคุณครับ
ชานชาลาที่สองครับ รับห่วงครับไปต่อ ตรงเขียวครับไปแล้วให้สัญญาณละ ตรงเขียวโบกสะบัด เคลื่อน ไปแล้วครับเคลื่อนไปแล้วรถยาวเลยนะครับ ไปแล้ว ไปทางอุบลราชธานีครับ ยาวมาก รถรถน้ำมันได้ไปไหมครับ อันนี้ก็ไปป่ะครับ รถน้ำมัน ไปแล้วโอ้สามชานชาลาเลยนะนี่ เข้าแล้ว เข้ารางหลักแล้วครับ คลิปนี้พามาชม นะครับที่สถานีรถไฟครับมาดูรถไฟ ไปแล้ว ชานชาลาที่สามครับ ให้สัญญาณนะครับ รถบรรทุกน้ำมันครับก๊าซเชื้อเพลิง น่าจะพร้อมแล้ว น่าจะปล่อยแล้วนะครับ ฟังสัญญาณนะครับ พนักงานน่าจะ สับรางรถไฟอยู่นะครับ คาดว่านะ นู่นกำลังสับรางรถไฟอยู่นู่นครับ อย่างนี้ครับ ทางข้าม รอสัญญาณนะครับตอนนี้ เจ้าหน้าที่ไปสับรางรถไฟ นี่น่าจะเสร็จแล้วครับนี่ได้แล้ว ถือธงแดงไป เอาน้ำมันบ่ น่าจะฝืดครับ แล้วไปทำอะไรไปติดตามชมกันครับ เอาน้ำมันไปทำอะไร ใกล้หรือยัง น่าจะพร้อมแล้ว ได้เวลาแล้วครับ ได้เวลาปล่อยแล้วครับ รับห่วงไป สิบเจ็ดนาฬิกาธงเขียวครับ สิบเจ็ดนาฬิกาครับ แล้ว เคลื่อนขบวนไปแล้ว โอ้หนักมากเลย ดูตอนเข้ารางครับ เข้ามาแล้วครับ สับรางแล้ว ก็คลิปนี้นะครับ พามาชมรถไฟกัน ไม่มีอะไรครับ <laughs> ไม่เคยเห็น ไม่เคยมาชมสักที อยู่ใกล้ ถึงแม้ว่าจะอยู่ใกล้ครับ แต่ว่าไม่เคยมาชมแบบนี้ครับ สามขบวนเลยนะครับ เที่ยวขึ้นแล้วก็เที่ยวล่อง นี่เป็นรถน้ำมันครับ ใกล้แล้วครับ ไปแล้ว บ๊ายบายครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ ที่อยู่ที่สถานีรถไฟอุทุมพรพิสัยครับ ขอบคุณและสวัสดีครับที่ติดตามรับชม